สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะช่องไทเลยจำหน่ายบอนสีเป็นกระถางไซส์สี่นิ้วทุกชนิดทุกสายพันธุ์ราคาห้าสิบบาทค่าจัดส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทเราใช้บริการขนส่งเอกชน เค อี เอ็กซ์ นะคะมีทั้งแบบโอนและปลายทาง ถ้า เป็นจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดเลยนะคะจังหวัดเลยก็คือช่องไทเลย อ่า เป็นสวนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยนะคะ ถ้าอยู่ใกล้เคียงจังหวัดเลยภาคอีสานอย่างเงี้ยที่เป็นอีสานตอนบนนะคะก็จะถึงประมาณหนึ่งวันส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้อย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าอยู่อีสานใต้ลงไปก็อาจจะสามวันนะคะแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะเกินสามวันนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะคะ แล้วมีจำหน่ายแบบล้างรากนะคะ ล้างรากก็สิบต้นร้อยนะคะสิบต้นร้อยก็ขอยอดขั้นต่ำสิบต้นหนึ่งร้อยบาทรวมค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทเหมาๆนะคะไม่มีเพิ่มค่าส่งนะคะ แต่ถ้าท่านรับยี่สิบต้น ยี่สิบต้นนะคะก็ เราจะแถมให้ ห้าต้นนะคะมีไก่แถมให้นะคะห้าต้นเนี่ยไก่อมรินทร์สวยๆเนี่ยแถมให้เลยแต่ว่าต้นที่แถมก็อาจจะ เป็นต้นลำเดียวนะคะแต่อาจจะมีหัวนะคะเพราะว่าต้นสวยๆก็ออกไปเกือบหมดแล้วนะคะแต่ท่านก็เอาไปฟูมฟักเลี้ยงเอามันอยู่กระถางไซส์สี่มันก็จะแบบ อ่าทรุดโทรมลงไปบ้างนะคะเขาอยากเปลี่ยนกระถางดินก็เก่าอะไรประมาณนี้ มาดูกันนะคะ ขุนศรีโคชคงมีจำนวนนะคะเดี๋ยวเขาก็กัดกัดช้านะคะขุนศรีโคชคงจะกัดช้า จันฉาย แดงวัวนกวายุพักนะคะ ม้ากันทกะ เนี่ยที่จะแถมไก่อมรินทร์นะคะมีก้านเดียวอย่างเงี้ยนะคะ มี บอนสีเราก็เหลือไม่เยอะนะคะจำนวนก็ไม่เยอะ ทยอยขายไปเนาะ อันนี้หนุมานอาสามีต้นเดียวนะคะ ทยอยขายไปเพื่อจะได้เอาบอนเล็กอ่ะเนี่ยบอนเล็กอย่างเงี้ย เอามาใส่ตู้ไว้เขาจะได้ตู้ไวถ้าอยู่นอกตู้ก็ตู้ช้านะคะช่องนี้เลยมีตู้เพราะบอนสีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะขี้เกียจทำเพิ่มไม่มีพื้นที่แล้วก็ มันเพิ่มค่าใช้จ่ายนะคะ จังหวัดสงขลานะคะสวยๆพิกุลทอง ปางนาคปลุก กิมิทาเทวีนางสงกรานต์นะคะ มีเบญจกายต้นหนึ่ง มิตรไมตรี นะคะ มีนางวาลีสีขาว นาคินเทวราชเดี๋ยวจะแบ่งให้สักสองกระถางนะคะ มีราศีสิงห์ บนด่างเขาก็จะด่างแบบนี้นะคะ ด่างที่แข้ง เพชรพันล้านมีกระถางหนึ่ง จอมทัพก็มีกระถางหนึ่ง สุมาอี้โตหรือยัง สุมาอี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะสองสามกระถาง โจโฉสุมาอี้โจโฉอยู่เรื่องสามก๊กนะคะ พลายเพชร ต้นใหญ่ๆโจโฉพลายเพชรนี่ต้นใหญ่มากพริกกับเกลือ เอ่อบ่อเงิน อันนี้สวยนะคะเมืองพิจิตรสวย เออไม่ใช่ <laughs> ใช่เมืองพิจิตรพูดผิด สุโขทัยหนึ่ง เดี๋ยวลูกค้าก็สับสนนะคะสุโขทัยหนึ่งนะคะ เมืองพิจิตรยังไม่ทำจำนวน อะไรนะ อินทรชิตหน้าทอง ธาตุบางแก้ว สุนทรภู่นะคะ มีหนุมาน หนุมานจองถนนอยู่กระถางหนึ่งเรืองพระนารายณ์กระถางหนึ่งยักษ์ตรีเมฆกระถางหนึ่ง สาวโพธารามก็มีนะคะ กัดมาแล้วแต่ใบเขาแบะๆออกนะ น่าจะดินไม่นี้ละ เนี่ย ใบแบะออกยอดหลอดใหม่ไม่ขึ้นมา เนี่ยนะคะก็ก็ลองเอาไปเลี้ยงดูนะคะ นารายแปลงกัดช้านะคะ กวนอิมเหลือกระถางหนึ่งสหัสเดชะก็เหลือกระถางหนึ่ง พลายจันทร์ ขุนช้างขุนแผนนะคะ นายมั่นปืนยาวฮกหลง ดาวเพียงดิน เพชรบ้านปทุมแผงนะคะก็เหลือสองกระถาง พญาครุฑ เจ้ากรุงอังวะ อันนี้สวยเลยเกอิชา กัดหน้าแดงมาสวยเลยม้าสีหมอก ทรัพย์เศรษฐี เอ๊ะจะเท้าจันทชนมีก้านเดียวเนี่ยเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะโอ้ยยุง ธิดาแม่กลองนางไหมมีต้นเดียว นิลเสน นิลเสนนี่ไม่ใช่ลิงนะ นะคะ ไม่ใช่ชื่อลิงนะ อันนี้น่าจะส่งได้นะเมืองนครพนมเนี่ย แต่อันนี้จะเล็กอยู่ ไอ้ มุกดาหารน่ะ หมอชาญยุทธไม่ป้ายนะคะอันนี้ก็จะมีองคตถือสาร มีแต่ละแม่กุสุมาต้นเล็กนะคะแต่ก็ไม่มั่นใจว่ามีหัวไหมมันเป็นไม้ข้ามปีอะ อินทรจักรบอนกาบ วันพฤหัสบดี ไก่แก้วตาเสือ ไก่เกษมทรัพย์ อลิพุนชัย ทับทิมสยามทับทิมชมพูนะคะไม้เก่าจริงๆ แถมต้นนี้นะคะ แถมต้นนี้ห้าต้นน่ะถ้าใครรับสองร้อยอ่ะ นางเสือดาว ตะวันชิงพลบต้นแถมก็เริ่มจะล่อยหล่อแล้วนะคะ นกวายุพัก หงเหิน นางเรไรก็เหลือไม่กี่กระถางนะคะ ผีเสื้อสมุทรนี่เอาเอาไว้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนก็ได้นะคะ มีเรียกทรัพย์อยู่กระถางหนึ่ง อ่าประมาณนี้นะคะมันไม่เยอะแต่ก็เรามาอัปเดตเนาะ เดี๋ยวดูสิ อุ้ย ไก่อมรินทร์ที่จะแถม <laughs> เหลือเหลือหนึ่งสองสามสี่กระถางแต่ว่าก็ไม่ไม่ค่อยสวยนะคะ อ่าท่านก็เอาไปเลี้ยง